โอ้ย โอ้ย
ตอนใส่แอปอะนะ
อืม
ยังไงมันลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้ไปแล้ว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 สามหนุ่มโอ้อย่างเร็ว
เราจะไปไหนกันโยเนส Hvor skal vi i dag, Jonas? Hvor skal vi i dag, Jonas?
Kortbane.
Kortbane?
Ja.
Hva skal vi gjøre på Kortbane?
Være der.
Hæ?
Være der.
Hæ?
Vi skal være der.
Være der og gjøre?
Aka.
Aka. Vil du gå på ski? Vi har ski. Så vi gjør akkurat fint ski med tre. Det er fin en han Martin sin plass. Det smelter jo alt snø på treet. Ja, det henger.
Noen.
Jeg og dette er Er dette ikke rask?
Nei takk,
mamma.
Det er nesten det samme på sykkel.
Hallo.
ตอนไทยแอปอะไร
โอ้ ไปแล้ว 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 สามหนุ่ม โอ้ อย่างเร็ว เพราะว่ามันบ่ถึงกับมืดคักนะ สวัสดีค่ะ นี่มาเล่นหิมะอีกแล้วเด้อ เฮามาเล่นหิมะ เล่นกระดานเลื่อนมื้อนี้ อยู่สนามกอล์ฟ สนามกอล์ฟ แสงมา แสงมา บรรยากาศดี แสงมาหน่อยๆ ช่วงบ่ายโมง บ่าย 2 บ่าย 3 โมง 4 โมง โอ้ย โอ้ย เปิดอ่ะ
Skal jeg gå?
เลิบอ่ะ ปุ้ง โอ้ย Altfor høyt. Ja.
Nei. Nordic.
<laughs>
Det var ikke mange biler her.
Ja, men jeg mister ikke.
Ja, men det er fordi det er helt ned der, så det er ingenting.
Vi må lage hull. Lage hull.
Hammer.
Hæ?
Hammer.
Hammer, ja.
For liten. Ah, slutt. Eller?
Pass dere nå.
Det
Så nærme, fordi det er så mye røyk.
Det er så mye røyk, må vente litt. Ja, det er nesten jo. Vi må vente litt, kanskje. Akkurat.
Jeg griller litt opp på toppen.
Ja, vent litt. Tenk ikke helt nærme seg. Ja,ถ่ายรูปกับเขาบ้างเนี่ย
ฮะ โอ้ Da er det bare å plukke. Det er nok den du kan smake nå. Du kan spise. Så det trenger ikke. Ja, det kan spise nå. Så det henger ikke så her. Oi, oi, oi.
มากิน มากินอาหาร
อ้าว
Nå varm. Nå det varm. กิน กิน กิน
Hvordan?
โอ
เค <laughs> ครั้งแรก ครั้งแรก เปิดพิสดารครั้งแรกของหนุ่มนอร์ส <laughs> หนุ่มนอร์เวย์
กิน Nå spise. แม่มากินแม่ แม่มา มา มาสิมาตั้งเอาเด้อ
เออ เออ
แจ่วปลาร้าเขาสิบ่แม่นบ่เนาะ มากินส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างเด้อ อบไก่เป็นโตเป็นโตเลยกิน มาแซ่บๆ แซ่บๆ นำกันจ้า มาแซ่บๆ นำกัน ข้าวเหนียวแจ่วปลาร้าแซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ
เอาเลยค่ะ
ไป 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 ลุยเฮา ลุยเฮา ลุย โอ้ ข้าวเหนียวเฮา ข้าวเหนียวกับส้มตำ โอ้ย
โอ้ แซ่บ
บรรยากาศตอน 4 โมงครึ่ง เอามากินอาหาร มาเล่นหิมะ มาเล่นหยัง ตอนแรกว่าสิอาบน้ำ มันได้กินอิ่มแล้วมันหนาว ก็เลยบ่อาบ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าค่อยมาอาบเนาะ หม่องนี้เป็นน้ำแข็งเด้ น้ำแข็งมันลงลึก เราต้องไปทุบแล้วลงไป นี่ก็เลยเด็กน้อยทุบเลย ฝากชมบรรยากาศสวยๆ